ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกริดนะครับ วันนี้ผมจะมาวิธีเปลี่ยนการ์ดจอนะครับผม ง่ายมากๆเลยนะครับผมนะ ก่อนที่จะเปลี่ยนการ์ดจอคุณต้องถอดปลั๊กออกให้หมด ถอดอะไรทั้งนั้น ออกให้หมดเลยนะครับผมเพื่อความปลอดภัยนะครับผมนะส่วนวิธีเปลี่ยนก็ คุณต้องถอดฝาเคสนี้ก่อนนะครับผมนะนี่โอเค ไม่ต้องเสียเวลาพูดมากมาทำกันเลยนะ มันก็แล้วแต่เคสนะครับผมที่จะเป็นอย่างนี้ แล้วแต่เคสนะนี่ถอด ถอดฝาเคสนี้ออกก่อนนะครับผม นี่ง่ายๆนะนี่ ถอดมาเลยนะท่านผู้ชม ปึ๊บอืมโอเค ปึ๊บปึ๊บนี่ power supply นี่ผมใช้เอ่อ Aerocool Superb หกร้อย วัตต์นะครับผมนะ โอเคมาถอดฝาเคสช้าๆนะครับผมโอเค มาวางตรงนี้แหละนะโอเค น็อตก็วางไว้นะครับผม ซึ่งต้องมีอุปกรณ์เสริมนะครับผมนี่ไขควงนะครับผมนี่ประมาณนี้ เอาสั้นหรือยาวก็ได้แล้วแต่นะผมเอาเอากลางๆก็ได้โอเคเนาะ แต่นี่เป็นไขควงยาวนะครับผมนะส่วนวิธี ถอดการ์ดจอก็กูต้องทำการขันน็อตออกก่อนนะครับผมนะนี่ดูตรงนี้นะในสล็อตตรงนี้นะครับผม นี่ มันต้องดูตรงนี้ด้วยนะครับผมนะก่อนที่จะถอดการ์ดจอ กูต้องขันน็อตออกก่อนนะครับผมนะนี่ ผมใช้มือเดียวแหละในการ ถ่ายคลิปนั่นแหละ โอเค นะโอเคเรียบร้อย แล้วก็แงะออกนี่ประมาณนี้ ปุ๊บ ส่วนวิธีปลดล็อกก็จะอยู่ตรงนี้แหละนี่นี่ตรงนี้ กดตรงนี้นะนี่นี่ตรงนี้ กดตรงนี้เลยนะ ดูตรงนี้รู้ไหมนี่นี่ตรงนี้เลยนะ กดดีๆนะกดช้าๆนะครับผม เดี๋ยวผมต้องลองก่อนนะ มันปลดยังไง น่าจะปลดแล้วแหละถ้าจะไม่ผิด นี่อันนี้เป็นการ์ดจอ เอ่อ อาร์ เอ็กซ์ ห้าห้าศูนย์ สองกิกนะครับผมนะ โอเคเดี๋ยว ปลดล็อกก่อน โอเคน่าจะปลดล็อกแล้วแหละโอเคค่อยๆดึงนะครับผม ขยับซ้ายขวาห้ามหักนะ ต้องขยับซ้ายขวาเท่านั้นนะครับผม โอเคนะ เดี๋ยวโอเค นี่ครับผมเปลี่ยนง่ายมากๆเลยนะ ค่อยๆดึงนะครับผมทำช้าๆก็ได้อย่ารีบนะครับผม โอเค ค่อยๆค่อยๆนะครับผม เพราะเพราะที่ใส่มันแคบมากอะ แคบพอสมควรเลยนะ เอ่ยถอดยากถอดเย็นจังเนาะ การ์ดจอพวกนี้โอเคนี่ การ์ดจอยังใช้ได้ปกตินะครับผมนี่การ์ดจอเก่าๆนะโอเคมาวางไว้ตรงนี้แหละ นี่การ์ดจอที่ผมเพิ่งซื้อมาก็เป็นพวกเอ่อการ์ดจอ จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์หกศูนย์ นะครับผม หกกิกนะครับผม ซึ่งการ์ดจอนี้ก็ออกมานานแล้วนะครับผมก็มัน แปด ปีแล้วนะครับผมมา เรามา มาดูกันเลยนะการ์ดจอ จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์หกศูนย์ นะ แต่ว่าก็ผมไม่อยากเสี่ยง อาร์ ที เอ็กซ์ บินหรอกนะ นี่การ์ดจอออกนานก็แนะนำดีกว่านะอันนี้ผมก็ซื้อมือสองมานะ นี่ผมนี่กล่องการ์ดจอเป็นประมาณนี้นี่ครับผม โอเค ใช้มือเดียวนะท่านผู้ชม โอเคโอ้ย โดนฝาเคสขอโทษด้วยเพราะว่าการ์ดจอมันหนักนะนี่ ASUS นะ อ่ะเปิดตรงนี้เลยนะ ปึ๊บนี้ นี่ ส่วนแผ่นก็ไม่จำเป็นก็ได้คู่มือก็ไม่บังคับนะครับผมนี่ นี่เลยนี่ จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์หกศูนย์ นะ นี่สภาพเหมือนของใหม่มากเลยนะครับผมนะผมก็สั่ง Shopee นะ นี่เลย การ์ดจอแบบสายเล่นเกมนะครับผม การ์ดจอไม่มีขุดอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับผมนะดูดิมันของใหม่มากเลยอ่ะ โอ้โห มือสองแล้วเนี่ยของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมนี่โอเคไม่ต้องพูดมากมาเรามาวิธีเปลี่ยนกันเลยนะโอเคเราก็ต้องแกะพวกนี้ออกก่อนนะครับผมนะนี่ แกะนี้ออกก่อนนะครับผมนะ นี่โคตรตรึงโคตรตรึงนะ นี่ นี่ครับผมนี่ โอเค ใช้ผมใช้มือเดียวขอโทษด้วยนะโอเค นี่ครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะนี่นี่ จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์หกศูนย์ นะ นี่เลยดู โอ้โห เหมือนของใหม่มากเลยอ่ะ โอ้โหขาวจั่วเลยนะ นี่ช่องใส่การ์ดจอจะเป็นประมาณนี้นะผมถ้ามันปิดไว้ก็เปิดไว้เลยนะครับผมนี่เปิดไว้เลยประมาณนี้ แล้วก็อย่าลืมนะตรงนี้ด้วยนะครับผมนี่ ช่องต่ออะไรพวกนี้แหละนี่นี่ เปิดเปิดให้หมดเลยนะนี่แล้วก็ เอช ดี เอ็ม ไอ ด้วยนะ ช่องต่อนี้จะเป็นตัวเอ่อ เอช ดี เอ็ม ไอ นะถ้าจะไม่ผิด มันคืออะไรก็ไม่รู้อะ ถอดถอดต้องต้องถอดก่อน คลิปยาวก็ขอโทษด้วยนะเพราะว่า ผมเพิ่งซื้อ จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์หกศูนย์ มานะนี่ นี่ครับผมนะ โอเคค่อยๆดึงนะ โอ้ยดึงยากดึงเย็นจังเลย โอเคเรียบร้อย อันนี้ก็เก็บไว้ก่อนก็ได้นะครับผม โอเค อันนี้เป็นที่ วีแรมการ์ดจอเนาะ โอเคอันนี้เป็นการ์ดจอ จี ดี ดี อาร์ ห้า เนาะนี่เดี๋ยวผม จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์หกศูนย์ นะโอเควิธีใส่ก็ หยิบการ์ดจอแบบนี้เลยนะ ให้พลิกแบบนี้อย่างนี้นะนี่อย่างนี้เลยนะครับผม เออใส่ก็ใส่ให้ช้านะครับผม นี่ใส่ง่ายๆเลยนะ นี่เลยใส่โคตรง่ายอะ่ะ แล้วก็ ค่อยๆใส่นะครับผม ก็ใส่ได้หมดนั่นแหละการ์ดจอไม่ว่าจะเป็นรุ่นอะไรก็ตามนั่นแหละใส่ได้หมดนะครับผม นี่สภาพเหมือนของใหม่เลยนะ โอเคค่อยๆใส่นะใส่ช้าๆ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ โอเคเดี๋ยวผม จับสองมือก่อนนะ <laughs> ขอโทษด้วยเพราะว่าผมถ่ายคลิปอยู่นะ โอเค นี่ดูรูดูดีๆนะรู จี ดี อาร์ ห้า แล้วผมนะโอเคเราค่อยใส่นะครับผม โอเคได้ละได้ละ ช่องใส่มันแคบเนาะนี่โอเคเรียบร้อยจากนั้นก็กด กดไปเลยฮะ มันจะล็อกอัตโนมัติ โอเคเรียบร้อยห้ามหักงอเด้อระวังเด้อ โอเคเรียบร้อยครับผมเสร็จแล้วนะโอเค ทีนี้ก็ ล็อกไว้นะครับผมนี่ฝานี้ปิดไว้นะนี่ ปิดตรงนี้เลยปิดตรงนี้เลยนะมันก็แล้วแต่เคสนะครับผม แล้วแต่เคสนะแล้วก็ น็อตด้วยนี่ เอาใส่ตรงนี้แหละนี่เลย โอเค เดี๋ยวใส่ โอเคคลิปยาวยังไงก็ขอโทษด้วยนะ โอเค นี่เรียบร้อยแล้วก็หมุนขวานะหมุนขวา โอเค นี่ครับผมนี่อ่ะ จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์หกศูนย์ หกกิกนะ เล่น Starfield ก็ได้นะเล่นได้ครับผมนะโอเค อันนี้เป็นช่องใส่ฮาร์ดดิสก์เนาะเออมันมันดูแคบไปหน่อยอ่ะท่านผู้ชม มันดูแคบมากเลยส่วนวิธีต่อไฟเลี้ยงนะครับผมก็ดูตรง สายตรงนี้นะนี่นี่ตรงนี้ นี่เลยก็จะเป็นประมาณนี้นะนี่ดู พี ซี ไอ อี นะครับผม อันนี้จะเป็น แล้วแต่ power supply นะคุณใช้กี่วัตต์นะครับผม ถ้าคุณมีหกบวกสองปินก็สามารถใส่ได้ครับผมนะนี่วิธีใส่ยังไงก็คุณต้องแบ่งแยกออกก่อนนะครับผมนะนี่แบ่งแยกอย่างนี้เลยนะนี่ สองปินก็ปล่อยมันไว้นะครับผมนะวิธีใส่ก็ดูแง่งดีๆนะ นี่ดูดีๆนะนี่นี่ดูแง่งตรงนี้นะครับผมนะนี่ใส่ตรงนี้เลยนะ ใส่ง่ายๆเองนะครับผม ไม่ต้องซื้อตัวแปลงครับผมนะ เพราะว่าตัวแปลงมันมีความเสี่ยงนะครับผม โอเค โอเคน่าจะ ได้แล้วแหละได้แล้วโอเคเรียบร้อยนี่สำเร็จแล้ว นี่เลยการ์ดจอ จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์หกศูนย์ หกกิกนะครับผมนะนี่ โอเคเรียบร้อยสำเร็จแล้วนะ จากนั้นก็ปิดฝาเคสได้เลยนะท่านผู้ชมโอเคเรียบร้อยมาเรามาปิดฝาเคสเลยแล้วกัน การ์ดจอเก่าก็เดี๋ยวเราวางไว้ก่อน โอเค อืม โอเคมา นี่สามารถเล่นเกมใหม่ได้นะแต่ว่า แต่แต่เล่น จี ที เอ วี ก็สามารถปรับสุดได้นะถ้าจะไม่ผิดนะครับผมโอเค ไม่ต้องพูดมากครับผมเรามาปิดฝาเคสกันเลยนะ โอเคปิดฝาเคสก็ เรียบร้อยนะ ขันน็อตเลยนะ โอเค โอเคเรียบร้อย จากนั้นก็เปิดคอมได้เลยครับผมนะ เสียบปลั๊กลองเลย โอเค หลังจากเสียบปลั๊กเรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเค เรามาเปิดเครื่องกันเลยครับผม มาเปิดเครื่องกันเลย โอเค เปิดจอดิ มันจะติดไหม โอเคนะ หนึ่ง สอง สาม เนี่ยโคตรตึง เนี่ยดูนะท่านผู้ชมมีไฟด้วย โอ้ แล้วไฟมันกระพริบก็มันไม่เกี่ยวหรอกนะ เพราะว่ามันไฟแสงมีปัญหาท่านผู้ชม นี่ครับผมนะท่านผู้ชม เนี่ย เปิดเครื่องจอติดปกตินะครับผม เนี่ยโคตรตึงได้แล้ว นี่ครับผม โอเค แล้วก็มาลง driver เลยอะ เนี่ย ชิวๆแล้วนะท่านผู้ชม นี่พัดลมไม่มีดังแล้ว ไม่มีเสียงฟื้อแล้วนะครับผม อ่ากระพริบแสดงว่าเป็นเขากำลังลง driver มั้งน่าจะไม่ผิด เออ มันลงอัตโนมัติเอง เออ ใช่ใช่ใช่ นี่ครับผม ใช้ได้ปกตินะ นี่ชิลมากเลย ค่อนข้างชิล โอเค เรียบร้อยครับผม ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับผม ทีนี้ก็ ลง driver การ์ดจอด้วยนะครับผม นี่เข้าไปที่เบราว์เซอร์เลยแนะนำ แล้วก็พิมพ์ว่า NVIDIA นะครับผม โอเค เรียบร้อยฮะท่านผู้ชม นี่เข้าเว็บไซต์ตรงนี้เลย NVIDIA Driver Driver Download อ่า GeForce ผมเลือกอ่า สิบ Series นะ อ่า โอเค จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์หกศูนย์ Windows สิบหก Windows สิบเอ็ด หกสิบสี่ บิต อ่า Game Ready Driver เนาะ กด search ไปเลย โอเค เรียบร้อย ทีนี้ก็ลงเองแล้วผม Driver การ์ดจอ โอเค ประมาณนี้นะครับผม โอเค ปิดคลิปแล้วแหละ บ๊ายบาย